สวัสดีครับพี่น้องผม เช้านี้แม่แป้งลาวก็ได้ลุกขึ้นมานึ่งข้าวเป่าไฟ ตอนนี้ก็สวยแน่ล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง นึ่งสวยๆ นึ่งสวยๆ มันกินฮ้อนพี่น้อง ถ้านึ่งแต่เช้าหลายบัดนี้สวยมาก ข้าวเย็นข้าวแห้ง นี่ครับผม นึ่งแบบโบราณโบราณนี่แหละครับผม
นึ่งก็กินพร้อมเลย
นี่ตอนนี้เรากำลังอิหยัง เช็ดกระโบม นี่แหละกระโบมพี่น้อง กระโบมทรายข้าวครับผม
สมัยโบราณ
นี่แบบโบราณโบราณนะครับ เบิ่งพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตแบบโบราณแบบ หาเบิ่งยากครับแบบนี้พี่น้อง
เขาเจ้าซีก็ใส่กล่องเลย
แม่น
บ่เป็นตากินแนวน่ะ เมื่อย มันขวดอันอายบ่ออก
นี่แบบของแม่แป้งนี่สุดยอดครับผม
บางคนสิคุกใส่อันโดดนะ มากินเมื่อย
นี่ ไม้อันเคินไม้หยังเกาะ
ไม้ขอนดาม
ไม้ขอนดาม ยกโซ่ได้ไม้ขอนดาม นี่ครับผม ไม้ขอนดาม อันนั้นกระโบมทรายข้าวครับผม แบบโบราณโบราณ ไม้แผ่นเดียว นั่นครับ เรียบร้อย
ถ้าซีกใส่อันนั้นมันเมื่อย อายบ่ได้ออก เฮ็ดง่ายแนวมันอายบ่ออก มันก็บ่นั่น เอาเนี่ย ตั้งแต่เฮ็ดทำงาน
บาดนี้แม่แป้งก็สิต้มปลาสู่กินครับผม แช่ได้แล้วบ่ ไปมาเบิ่ง เอามาเบิ่งแหน่ นี่แป้งลาวเก็บหัวตะไคร้พี่น้อง ไปใส่ต้มปลาครับผม มื้อนี้มีเมนูต้มปลา มีแป้งต้มปลาให้กิน <laughs> เนี่ยครับ บักพริกแม่ยายแป้งลาวปลูก เป็นบักพริกหยัง พริกกะเหรี่ยงบ่ฮึ พริกกะเหรี่ยง พริกขาว พริกโพน เผ็ดได้ใจครับผม
พริกธรรมชาติ
เอาไปใส่เฮ็ดแจ่ว กินกับต้มปลา
บ่ได้ฉีดยา ธรรมชาติ
ธรรมชาติ แม่แป้งลาวกำลังไปหาเก็บผักพี่น้อง เก็บผักหยังบัดนี้ นี่ผักลาวปลูกไว้ครับผม พู้นน่ะ เก็บกะเพรา ผักอีตู่ไทยนั่นล่ะ เก็บผักอีตู่ไทยมาใส่ต้มปลาข่อใหญ่ครับผม นี่ก็สวนแม่แป้ง อันนี้ก็เป็นสวนหญ้าครับผม พอแล้วบ่ นี่แหละครับพี่น้องผม ปลาข่อใหญ่ พ่อใหญ่ชายไปตึกมาเมื่อวาน ไปหว่านแหเอา กะประมาณครึ่งโลครับตัวนี้ กะสิมาต้ม แม่แป้งแล้วคั่วแล้วครับผม เหมือนกะสิมาต้มครับผม นี่น้ำกำลังเดือด ตอนนี้เราใส่เครื่องแล้ว เครื่องแล้วก็มีตะไคร้ หัวข่า ตะไคร้ ข่า แล้วก็บักขาม มะขามเปียก มะขามเปรี้ยวๆ ล่ะครับผม นี่ครับ ต้มเปรี้ยวครับผม มื้อนี้ต้มส้มสูตรบ้านๆ ครับผม นี่เครื่องของเฮาก็สิมีมะเขือเทศ มีหัวหอม แล้วก็ใบกะเพรา ใบกะเพราแบบบ้านๆ ครับผม นี่ครับ แล้วก็พริกกะเหรี่ยง ครับผม เดี๋ยวแม่ใหญ่แป้งต้มแล้วจั่งค่อยมากินนำกันครับพี่น้องผม ใส่เครื่องครับพี่น้องผม แม่แป้งเราใส่แล้วล่ะ ใส่เบิดซุแนวล่ะ บาดนี้ใส่แต่เครื่องหอมเป็นผักอีตู่ไทยครับผม เดี๋ยวบัดนี้ก็ปรุงพี่น้อง ใส่เบิดแล้วล่ะ ผักอันหมวดน้ำปลาร้า พวกน้ำปลา พวกรสดี ชูรส ใส่เบิดแล้วครับผม ชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย มากินนำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยแม่แป้งจี่แจ่วครับผม แม่แป้งแล้วกำลังสิจี่แจ่วครับผม จี่พริก พริกกะเหรี่ยงครับผม จี่สูตรบ้านๆ ต้มปลาข่อใหญ่ครับพี่น้องผม ต้มปลาข่อใหญ่กินกับข้าวเช้าครับ แซ่บๆ สูตรบ้านๆ ครับผม ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ ข้นๆ ครับ นี่ครับ แจ่วก็เป็นแจ่วบักพริกเผาแม่ใหญ่แป้งว่าหั่นละ พู้นครับ น้ำต้มมันฮ้อน ฮ้อนอายห้วยๆ พี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ เบิ่งอายฮ้อนเลยครับผม มาพี่น้องหาข้าวมากินนำกันบัด โอ้ย อยาก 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 อยากแล้ว หิวข้าวละสวยละ มาครับผม มากินข้าวนำกันครับพ่อใหญ่ชายกับแม่ใหญ่แป้ง มากินเป็นหมู่กันครับผม ฉลองช่วงสงกรานต์ มากับกองข้าวกองบักใหญ่คือเก่าล่ะครับผม นึ่งแล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ <laughs> ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียว กับซ้อนใหญ่ ซ้อนน้อยบ่ใส่ครับผม ขออนุญาตแก้เสื้อเด้อพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอีหลี โอ้ย อากาศเดือนเมษาครับผม ปลาข่อใหญ่ก็ไปตึกมามื้อวาน มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับผม แซ่บนำพ่อใหญ่ชายกับแม่ใหญ่แป้ง นี่ล่ะอยู่แบบบ้านๆ
เดี๋ยวก็ไปคัก ต้มปลาฮ้อนคักใส่กัน
ลงมะขามเปียกมันละส้ม ขามเปียกส้มบ่เซาเด้ นี่ล่ะเปียก พี่น้อง เนื้อปลาข่อใหญ่ มา มาครับ แซ่บๆ นำกัน เอาหัวไป หัวไปเอาใส่ไว้
ใส่บ่มีดอก มันมีแต่ขี้ฝุ่น มีสิบ่
โอ้
ขี้ฝุ่น
เป็นหยัง แม่แป้ง
มันบ่สะอาด
แม่แป้งบ่จ่งใส่ไว้ แบบพุงมันบ่สะอาดแล้วว่ะ
นี่ใส่ไข่ปลา
ไข่ นี่ไข่มัน สุดยอดพี่น้อง ตักแจ่วนำ ซดบัด ข้าวย้อนพ่อใหญ่ชายบ่ใส่ซ้อน มันน้อยโพด ใส่นี่ดีกว่า <laughs> จักหน่อยสิได้หาให้แม่แป้งหากะละมังมาตัก ถ้วยมันน้อย <laughs> คนหาบ่เป็นหากินแต่ไข่มัน
อยากสร้างไร
คนหากินหัว คนครัวกินไข่ เขือเทศพี่น้องผม กินบำรุงผิวพรรณ <laughs> ให้มันดำคักกว่าเก่า มื้อนี้ 12 เนาะ
12 12 วัน
ออกมันดัง
พุธ
ออกมันดัง เป็นฟังยังได้ยิน มื้อนี้ 12 เนาะ คนมาหลายบ่ คนมาในกรุงเทพฯไหม
หลาย เราวันที่ 12
พี่น้อง นี่ครับ ไปกับแจ่วปลาแดกเผ็ดๆ โอ้ แซ่บสมอยากพี่น้อง เนื้อปลามันเปื่อย เนื้อปลาเปื่อยดี มันก็เข้ากับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแม่แป้ง น้ำจิ้มปลาแดก มันรสชาติลงตัวพอดี จักลาวตำใส่หยังแน่ล่ะ บ่ฮู้จัก แต่ฮู้จักแต่ว่าแซ่บ <laughs> เผ็ด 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 ฮ้อน อุ้ย โอ้ ลวกลิ้น ลวกลิ้น <coughs> โอ้ ว่าสิกินฮ้อนๆ มาเย็นไว้ เอาไหม เอาไหม บางหันบ่ได้เป่า โอ้ย ลวกลิ้น ลวกลิ้น
แจ่วกะเผ็ดแต่ไหน เผ็ดอีหลีเหรอวะ
เฮ็ดบักพริกอันนี้เนาะ พริกหยังว่าบักพริก พริกโพน พริกขาว
บักพริกกะเผ็ด ต้มกับฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนใส่กันเลย
จังถึงใจ กินคำใหญ่กินได้บ่โดนดอกพี่น้อง <laughs> คุณอะ นี่มันอิ่มมันก็แน่น มันก็อังขึ้นมาก็เอี่ยมเลย
เกลียดคัก
ย่อยมาเป็นทาง แม่แป้งว่าผู้น้อยๆ มากินหลายแท้แล้ววะ กินซ้ำอิ่มพี่น้อง กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ป่นคือป่นกินนูนมาอุ่น ป่นกินนูน
อิ่มบ่ แม่แป้งแล้วอิ่ม ก็กินบ่หลาย โอ้ แผงคอมันสิมีก้างจักหน่อย ช่วงมีก้าง ช่วงมีก้างระวังแหน่จักหน่อย
โอ้ย ชอบเผ็ดเนี่ย เผ็ด เผ็ด เผ็ด
ไปอ่อนๆ ไปหาแนวแก้เผ็ดมาเนี่ย ไข่ ไข่ เอาไข่มาเนี่ย
ไข่
แก้เผ็ดได้ เอามา เอาไข่ เอาไข่มา
โอ้ย บี
ไข่แก้เผ็ดพี่น้อง มาแต่ตลาด 20 บาท เพิ่นให้บักหลาย คนฮู้จักกันครับผม โอ้ย เผ็ดแล้วพี่น้อง บ่ได้เอากระดาษชำระมานำ มื้อหลังเอากระดาษชำระมาเตรียมไว้นำ ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดซุหม่องซุบ่อนล่ะครับผม ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายกับแม่ใหญ่แป้งกินข้าวกับต้มปลาครับผม <laughs> เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ กดตาระฆังไว้ กดระฆังกิ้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 งไว้น่ะ มันจั่งสิดีดขึ้น เวลาพ่อใหญ่ชายลงคลิปหยังมันก็สิดีดขึ้น ก็เห็นเบิดครับผม <laughs> ถ้าบ่กดนี่บ่เห็นครับผม ถ้าอยากเห็นพ่อใหญ่ชายกดระฆังเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ